ผู้ที่มีความพากเพียรพยายามประกอบคุณงามความดี โดยไม่คิดหวังสิ่งตอบแทนนั้น ย่อมมีผู้เล็งเห็นถึงความดีและผลงานของท่านเสมอ ไม่ว่ากาลไหนๆ การประพฤติปฏิบัติชอบของท่านจะเป็นแบบอย่างอันประเสริฐ ที่จะน้อมนำบุคคลทั่วไปให้เชื่อถือไว้วางใจ และปฏิบัติตาม เท่ากับเป็นการพัฒนาทรัพยากรบุคคลของชาติ ให้ทวีขึ้นโดยแท้ พระราชดำรัส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี